ฮัลโหล สวัสดีเรืองริทสิริพานิชนะจ๊ะ นี่แกรนพานุรสเอง ต้องบอกว่า Happy birthday to you นะจ๊ะเรือง ฉันแบบพูดเลยว่าฉันรักเธอ I love you จริงๆนะต้องบอกว่าเธอเป็นเพื่อนที่ดีของเรา แล้วก็วันเกิดปีนี้เนี่ยก็อยากจะให้เธอแบบเป็นคนที่แบบน่ารักมากแบบนี้ไปตลอด แล้วก็ ขอให้เป็นคนที่แบบ เป็นคนน่ารักแบบนี้เป็นเป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ไปตลอดเลย แล้วก็บอกว่าเธอเป็นคนเก่งจริงนะอย่างล่าสุดที่ไปดูคอนมาต้องบอกเลยว่าแบบ เธอเก่งอ่ะเธอเก่งจริงๆแบบนับถือเลยว่าแบบเธอเก่งแล้วก็อยากให้ เออเก่งแบบนี้ไปเรื่อยๆนะแล้วก็อยากให้เธอแบบกลับมาทำงาน เชื่อว่าหลายๆคนคิดถึงเธอเราเองก็คิดถึงเธอนะถึงแม้ว่าจะได้เจอกันบ่อยแต่ก็แบบก็ยังแบบเออคิดถึงนะคะยังไงก็ อยากให้ริทเป็นที่รักของแฟนคลับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะแล้วก็ขอให้จบหมอไวๆนะแล้วก็กลับมาทำงานด้วยกันแบบเดิมอีกนะจ๊ะยังไงฉันก็รักและคิดถึงเธอเสมอจริงๆนะเรื่องนะยังไงก็ Happy Birthday มีความสุขมากๆอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะจ๊ะบินมาทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ยมาทำงานหรือมาตีแบดไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> แขวะนิดนึงไม่ไม่ไม่รักรักจริงๆนะฉันรักเธอจริงๆเรืองริทแล้วก็ เอ่อ ขอให้ เป็น เรียกว่าเป็นคู่จิ้นกับพี่โตโน่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะสร้างความสุขให้กับแฟนคลับไปเรื่อยๆนะจ๊ะยังไงก็เชื่อว่าแฟนคลับทุกคนเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะแบบรอต้อนรับเธออยู่แล้วเนาะยังไงก็ อยากบอกว่า รักจริงๆนะเรืองริทจากใจ
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ สวัสดีพี่ริทนะครับ ก่อนอื่นร้องเพลงก่อนเลยแล้วกันดีกว่า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อายุเท่าไหร่นะครับปีนี้พี่ริท
ยี่สิบสามค่ะ
สามอุ้ยแก่อะ ล้อเล่นครับล้อเล่นก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาเจอพี่ริทนะครับได้มีโอกาสรู้จักกันแล้วก็ได้ทำงานด้วยกันก็พี่ริทเป็นคนที่น่ารักมากๆแล้วก็ในโอกาสวันเกิดปีนี้นะครับน้องๆผมด้วยแล้วก็หลายๆคนนี่แหละอยากจะขออวยพรพี่ริทนะครับ happy กับทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตนะครับเจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็ได้เจอกับคนที่น่ารักน่ารักรักพี่ริทแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขอให้พี่ริทน่ารักแบบนี้ไปเรื่อยๆน้องๆทุกคนก็จะรักพี่ริทไปเรื่อยๆครับ Happy Birthday ครับ
สวัสดีค่ะ Happy Birthday น้องริทเดอะสตาร์หรือเรืองริทของเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอให้ริทมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็สดใสน่ารักแบบนี้ตลอดไปเลย ขอให้เป็นเด็กที่ เป็นเด็กที่น่ารักของแฟนคลับ แล้วก็ของพี่ๆเดอะสตาร์ทุกคนแบบนี้ตลอดไป รวมไปถึงตั้งใจเรียนนะริทนะ ไม่ต้องมาบ่อยก็ได้ไม่เป็นไร พี่ไม่ว่ากันนะ ก็ริทก็อยากให้ริทเรียนจบเร็วๆนะคะ แล้วก็จะได้มาเป็นนักร้องอย่างที่ริทต้องการ แล้วก็ขอให้ริท ตั้งใจทำทุกๆอย่างที่ตัวเองได้รับหน้าที่อย่างเต็มที่อย่างนี้ตลอดไป เพราะว่าน้องทำได้ แล้วก็เชื่อว่าน้องจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วในการศึกษาแน่นอนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ริทด้วย แล้วก็รวมไปถึงขอให้ริทนะคะมีความสุขในวันเกิด แล้วก็ทุกๆปีเลยค่ะ ทุกๆวันขอให้ริทมีความสุขมากๆนะคะ ยังไงพี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้อีกคนนึงนะคะ Happy Birthday จ้า Bye.
ค่ะ Happy birthday to you นะคะ พี่ริทเรืองริทนะคะ ก็เอ่อหรือเป็นว่าที่คุณหมอนะคะ เกดก็วันนี้ก็อยากมาอวยพรวันเกิดให้พี่ริทนะคะ เพราะว่าปีนี้พี่ก็อายุเท่าไหร่แล้วนะ ยี่สิบสาม ปีแล้ว โอ้โห แก่แล้วนะเนี่ย แก่แล้วแต่ทำไมยังหน้าเด็กอยู่เลยก็ไม่รู้นะคะ ก็ยังไงก็ขอให้พี่ริทเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ แล้วก็มี งานเข้ามาเยอะๆนะคะ พอเรียนจบปุ๊บก็รีบกลับมาทำผลงานให้กับแฟนคลับได้รับชมกันนะคะ ยังไงทุกคนก็รอพี่รอพี่ริทตลอดเวลานะคะ แล้วก็รวมถึงตัวเกดเองด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมน้องสาวคนนี้นะ ยังรักแล้วก็เป็นห่วงพี่เสมอนะคะ บ๊ายบายค่ะ